สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เอ็นจิเนียริ่ง channel พบกับช่างเล็กเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่างเล็กจะพาเพื่อนๆมารีวิว การเปิดโรงกลึงนะครับ ว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้ช่างเล็กจะพาเพื่อนๆมาเปิด ไม่ใช่มาเปิดนะครับ มาดูการทำงานและ อุปกรณ์ในการทำงานของ โรงกลึงนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะ อยากเปิดโรงกลึงแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ การเปิดโรงกลึงของช่างเล็กนะครับ วันนี้ช่างเล็กก็ เริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะครับเดี๋ยวช่างเล็กจะพารับชมแต่ด้านหน้าครับ ถ้าเข้ามานี่ก็จะเป็น เริ่มแรกเลยช่างเล็กก็ต้อง มีพวกอุปกรณ์ในการยกนะครับ พวกขาลอกช่างเล็กก็ สร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็มีลอกมีขาลอก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีพวก เครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่ง อุปกรณ์กลึงเจาะนะครับ เดี๋ยวช่างเล็กจะพาไปดูกันแบบละเอียดนะครับ ก็เข้ามาก็ช่างเล็กก็ด้านหน้าก็จะ มีขาลอก1ตัวนะครับ ขาลอกมีลอกโซ่นะครับสำหรับไว้ยกชิ้นงาน ก็เดี๋ยวหลักๆก็จะมี อันนี้นะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องมิลลิ่งนะครับ ที่ช่างเล็กซื้อ มาหลักๆ เครื่องมิลลิ่งมีเครื่องกลึง เครื่องกลึงก็จะอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ เครื่องกลึงของช่างเล็กก็ขนาดไม่ใหญ่มากครับ ประมาณ ขนาด6ฟุตนะครับสำหรับตัดต่อเพลารถกระบะได้นะครับ ตัดต่อเพลาเปลี่ยนยอย ก็นี้นะครับ ช่างเล็กตอนช่างเล็กได้มาก็ได้เป็นหัว3จับมานะครับ แต่จะเป็นหัวเล็กกว่านี้ อันนี้3จับที่ช่างเล็กซื้อมาเพิ่ม แต่หัวนู่นก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เก็บไว้ตรงใต้โต๊ะนั่นแล้ว ไม่ได้ใช้นะครับ หัวเล็กๆ ช่างเล็กก็คิดว่าน่าจะต้องใช้เป็นแบบ4จับ เพราะ เราสามารถทำงานได้ หลากหลาย จับชิ้นงานได้หลากหลายนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนโต๊ะนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ พวกมีดกลึง ประแจ ใบตัดใบเจีย ช่างเล็กก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์เก็บของประมาณนี้นะครับ ก็จะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกเก็บอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆ พวกน้ำมันอเนกประสงค์ต่างๆนะครับ โรงกลึงก็ ช่างเล็กก็มาอาศัย โรงเก็บของ หลังบ้านนะครับ ที่จะเปิดร้าน รับงานกลึง การเปิดโรงกลึงก็เราก็เน้นหาลูกค้า บริเวณ ในเขตพื้นที่ของเราเป็นหลักนะครับ ก็จะมีไฟเบอร์สำหรับตัดท่อ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดคอเลตเครื่องมิลลิ่งนะครับ มีพวกดอกเอ็นมิน หัวสว่าน แล้วก็ พวก หัวปาดนะครับ หัวเฟส ปาดชิ้นงานหัวจับสว่าน อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ การเจาะดอกสว่าน ขนาดต่างๆนะครับ เพราะเราต้องใช้ จำนวนมาก มีตู้เชื่อม ขนาดเล็ก 1 ลูก ตู้เชื่อม สำหรับเชื่อมงาน หนักๆนะครับ เชื่อมพวกลวด L ลวด 3 มิลนะครับ อุปกรณ์ในการตัด มีพวกถังลม ถังแก๊ส ช่างเล็กก็ซื้อมา 2 ใบ เวลาหมดเราก็จะได้ไปเปลี่ยนทีเดียว 2 ใบ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งหลายๆรอบ วันนี้ก็พอมีงานนะครับ ก็วันนี้ก็ ทำแท่นเรือหางยาว ไอตัวเพลา ปั่นตัดหญ้ารถไถนะครับ เครื่องมิลลิ่งช่างเล็กก็ซื้อมา ราคา 50,000 บาทนะครับ ซื้อมือ2มานะครับ แล้วเราก็มาทำเปลี่ยนมอเตอร์เป็นไฟบ้าน มิลลิ่งเป็นมิลลิ่งขนาด M2 นะครับ นี่นะครับ มีปากกาจับชิ้นงาน ซื้อแยกมาต่างหากนะครับ ก็ซื้อมือ2มาก็ 1,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 1,800 ก็งานก็จะเน้น หลักๆก็เครื่องมิลลิ่งก็ไว้เจาะแทนสว่าน เอาไว้กัดร่องลิ่ม งานปาด เล็กๆน้อยๆนะครับ งานมิลลิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ ตอนนี้ยังทุนช่างเล็กก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ อาจจะต้องมีหัวโรตารี่ หัวกัดเฟืองอะไรอีกหลายอย่าง ก็ทยอยซื้อไป ปั๊มลมนะครับ ไว้เป่าชิ้นงาน เป่าโต๊ะ เป่าเศษขี้กลึงต่างๆ ปั๊มลมนี่ก็จำเป็นต้องมี หินเจีย ก็ต้องมี 2 ขนาดนะครับ มีขนาด ช่างเล็กมี 7 นิ้ว 2 ตัว ซื้อมือ 2 มา แล้วก็หินเจีย 4 นิ้วอีก 2 ตัวอยู่นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ วางไว้ ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ มี หินไฟแท่นรับมีดนะครับ ไว้รับมีดกลึง รับดอกสว่าน ก็มีประมาณนี้ มี ปากกาจับชิ้นงาน ปากกาจับชิ้นงาน แล้วก็ปากกา อีกตัวหนึ่งช่างเล็กซอกไว้ไหนแล้ว นี่ก็มีปากกาจับท่อนะครับ ยังไม่ได้ทำโต๊ะวางเลย ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์กำลังจะทำ แท่นขวานสนามนะครับ พวกงานรถแมคโคร งาน รถแมคโครใช้เยอะนะครับ มีคนมาถามหาทำงานตัวนี้เยอะ ช่างเล็กก็เลยกำลังจะ มีโปรเจกต์ สร้างแท่นขวานสนาม ต้องมีนะครับ งานตามบ้านนอก รถไถรถแมคโครใช้เยอะ แล้วก็พวกคอนซูมต่างๆ พวกลวดเชื่อมชนิดต่างๆ ลวดเชื่อมเหล็กหล่อสเตนเลส ลวดเชื่อมเหล็ก RB เป็นลวด RB ลวดอ่อนนะครับ แล้วก็พวก ลวด L ลวด L นี่ใช้เยอะก็ ผมก็จะซื้อมาประมาณอย่างละ ส่วนมากจะเป็นลวด L เราก็จะซื้อเป็นลัง 1 ลังก็ 20 กิโล แล้วก็พวกลวด RB ก็ซื้อ 1 ลัง ขนาด 2.6 ก็ใช้เยอะนะครับ ส่วนลวด RB 3 มิลก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ซื้อเป็นกล่อง กล่องละประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ นี่ก็เป็นลังพวกน็อต เศษน็อต พวกน็อตที่ซื้อมาเก็บไว้นะครับ เผื่อใช้เวลาลูกค้ามา ประกอบงานทำโน่นทำนี่ก็ น็อตเราก็มีติดไว้มั่งมันก็ดี เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปซื้อ สว่านมือ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ต้องการเปิดก็ สามารถเปิดได้นะครับ ก็ลงทุนก็ ถ้าเราเลือกของ มีเวลาเลือกของ มีเวลาหาของนะครับ พวกของมือสอง เราทุนน้อยก็ไปหยิบจับพวกของมือสองกัน ช่างเล็กก็พวกดอกสว่านอะไรพวกนี้ก็ ช่างเล็กก็ซื้อพวกตามเพจตามอะไรมือสองมานะครับ ก็ดอกละประมาณ100 กว่าบาท 200 แต่ถ้าซื้อใหม่ขนาด 12-14 มิลนี่ก็โอ้ ดอกละหลายร้อยเหมือนกันนะครับ เรา อาศัยทักษะในการสามารถรับ ดอกสว่าน เอามา DIY ใช้มันก็จะประหยัด ต้นทุนเรา งานโรงกลึงก็ มีเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเรามีความสามารถมีทักษะในการทำงาน ได้หลากหลาย เราก็จะมีงานได้เยอะ เราสามารถทำได้ รถไถ รถแมคโคร งานเรือ งานอุปกรณ์การเกษตรแบบนี้ เราก็จะได้มีงานมาทำเรื่อยๆ ของช่างเล็กก็ เปิดได้ไม่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็มีงานมาทำเรื่อยๆนะครับ เป็นงานพวกชาวบ้านพวกอุปกรณ์การเกษตร พวก บ้านเฒ่าแก่รถไถรถแมคโครเขาก็เอามาทำ เพราะเขารู้ว่าแถวนี้มันไม่มี เขาก็จะมาทำที่เราไม่ต้องวิ่งไปทำไกลนะครับ เริ่มแรกช่างเล็กก็ มาอาศัยตรงข้างโรง หลังบ้านนะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็นถนน ออกไปข้างนอกนู่น เป็นซอยเข้ามาแล้วก็ถึงจะเข้ามาในโรงกลึงนะครับ ต้องวิ่งเลาะข้างบ้านมานะครับ แต่ลูกค้าก็ยัง มีความมานะที่จะมาหานะครับ ใครที่สนใจก็เลือกขึ้นมาได้นะครับ ใครที่เบื่องานประจำเราก็มาทำพวก กิจการเล็กๆเป็นของตัวเองนะครับ ก็พอประทังชีวิตพอเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ สำหรับวันนี้ ช่างเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ช่างเล็กช่อง Engineering Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ